ปรากฏว่าได้จัดงบอาคารเรียนจัดงบสื่อเข้าไป
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้นี่ ผู้ปกครองนำเรียนไปเรียนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นั่งรถตู้ไปแต่เช้าเลย พอเราจัดอาคารครบสื่อครบครูครบอะไรครบถ้วนหมด คุณภาพดีขึ้นเขาก็นำลูกกลับมาเรียนที่เดิม
ครับ
นี่คือการประเมินคุณภาพทางการศึกษาของผู้ปกครองของสังคมเพราะฉะนั้นนี่โรงเรียนนี่จะไม่เหมือนเดิมแล้วผู้ปกครองจะกล้ามากขึ้นถ้าคุณภาพไม่ดีเข้าหนีเลยนะ
ไม่อยู่ไม่เรียนแล้วไม่ส่งลูกไปเรียน
ไม่เรียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ในโรงเรียนประถมศึกษาเนี่ยอยู่ด้วยกันก็เหมือนกัน โรงเรียนประถมศึกษาในพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านผมเนี่ย
ครับ
มีโรงเรียนหนึ่งเพื่อนผม
ครับ
เป็นโรงเรียนที่ระดับหนึ่งของประเทศเลยคุณภาพ โรงเรียนรอบๆผู้ปกครองขนมาเรียนที่นี่หมดเลย แออัดยัดเยียดนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรายังมีเนื้อหาสาระที่จะต้องพูดคุยว่าทำไมโรงเรียนหนึ่งเด็กนักเรียนที่เคยเรียนแล้วถูกขนไปอยู่ที่ในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพอถึงสถานการณ์หนึ่งขนจากร้อยเอ็ดกลับมาอยู่ณโรงเรียนนี้อีกโรงเรียนของรัฐบาลที่จัดโดยรัฐบาลในระดับประถม ทำไมถึงจัดไม่ได้ดีกว่าของเอกชนในระดับที่สูงขึ้นไปทำไมรัฐบาลดูดีกว่าเอกชนอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาคุยกันเรื่องนี้กับพวกเราทั้ง3คนนิสิตสินธุไพรธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์แล้วก็ผมวิพัฒน์ชัยช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการปฏิรูปการเมืองไทยในรายการ Peace Talk ยังอยู่กับพวกเรา3คนผอ.นิสิตสินธุไพรคุณธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์และผมพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ซึ่งเมื่อในเบรกแรกนั้นเราก็ได้พูดกันในภาพกว้างๆของเรื่องของการปฏิรูปด้านการศึกษาซึ่งรัฐบาลเองได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาต่อสภานิติบัญญัติแล้วในช่วงนี้เราจะได้นำท่านไปพูดคุยกันเรื่องของการจัดสรรเรื่องของการศึกษาระหว่างรัฐบาลกับภาคเอกชนซึ่งได้ยังค้างคากันไว้ตั้งแต่เบรกแรกนั้น ในข้อที่2ที่รัฐบาลได้พูดได้แถลงนโยบายต่อสภานิติบัญญัตินั้นเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณว่าจะจัดสรรเรื่องงบประมาณให้ถูกต้องให้เหมาะสมอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ซึ่งมันจะเป็นปัจจัยหนึ่งหรือไม่ที่จะทำให้การศึกษานั้นมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพอย่างไรวันนี้กลับมาพบกับท่านผอ.นิสิตอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าในเบรกแรกที่เราได้ค้างกันไว้ก็คือว่าผมได้ตั้งคำถามกันตรงๆว่าเป็นไปได้ไหมเรายังมีความหวังไหมว่าประเทศไทยนี้รัฐบาลจะจัดการศึกษาได้ดีกว่าเอกชนท่านผอ.นิสิตก็บอกว่าทำได้แต่ในระดับประถมเนี่ยรัฐบาลจะสามารถทำได้ดีกว่าภาคเอกชนแต่ในระดับมัธยมเนี่ยภาคของเอกชนเนี่ยจะด้อยกว่ารัฐบาลสาเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้มีเรื่องของงบประมาณเกี่ยวอะไรเข้าไปเรื่องนี้เข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง
ครับก็เรียนกับท่านที่เคารพว่าการจัดการศึกษาของรัฐบาล และก็การจัดการศึกษาของเอกชนต้องยอมรับว่ารัฐบาลจัดได้เหนือกว่าดูปริมาณนักเรียนนักศึกษาเข้าโรงเรียนรัฐบาลนะครับมีเป็นจำนวนมากอย่างกรณี
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนนี่มีนักเรียนเรียนเพียง2,200,000 กว่าคน ซึ่งในขณะที่รัฐบาลมี12 ล้านนะครับนี่ก็ชี้เห็นว่าประชาชนนิยม ของรัฐบาลมากกว่าเพราะว่ามีงบประมาณมีอุปกรณ์มีสื่ออะไรต่างๆพร้อมมูลกว่าโรงเรียนเอกชนแต่ก็มีโรงเรียนเอกชนส่วนหนึ่ง จำนวนน้อยนะครับที่มีคุณภาพเหนือรัฐบาลจัดแต่ก็เป็นจำนวนน้อยนะครับในมหาลัยก็เหมือนกันครับในมหาลัยนี่อุดมศึกษาก็เหมือนกันในระดับของอาชีวะก็เหมือนกัน ปริมาณของ นักศึกษาที่เรียน รัฐกับปริมาณนักศึกษาที่เรียนเอกชนก็มีสัดส่วนที่ต่างกันรัฐบาลมากกว่า เอกชนกับรัฐบาลของอาชีวะก็เหมือนกันนะครับโดยสรุปแล้วก็คือรัฐบาลได้จัดการศึกษาได้เหนือกว่าเอกชนภาคเอกชนเพราะว่า มีงบประมาณมีความพร้อมมากกว่านะครับดูได้จากปริมาณนักเรียนนักศึกษาที่มีจำนวนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนี่ในอนาคตนะครับเหมือนต่างประเทศนี่เอกชนที่มีความพร้อมก็จัดการศึกษาได้เหนือกว่ารัฐบาลอย่างมหาลัย ต่างๆทั่วโลก ดังๆนะครับเป็นมหาลัยเอกชนนะครับซึ่งเราจบมาเยอะเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ในประเทศไทยก็เริ่มที่จะเอกชนก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นนะครับก็คงจะได้มีสัดส่วนในการดึงนักศึกษาเข้าสู่ระบบเอกชนมากขึ้นช่วยแบ่งเบาภารกิจของรัฐบาลหน่วยงานรัฐด้วยครับ
คือที่ผมดูข่าวเมื่อ 2-3 วันเนี่ยนะครับที่ว่าผมไม่เอ่ยชื่อว่าสถาบันไหนที่บอกว่าจบหลักสูตรสาขาใดแล้วไปสมัครงานเขาไม่ยอมรับในสาขาวิชาอันนั้นยังมีเลยนะในประเทศไทยเมื่อ 2-3 วันเนี่ยที่ผมได้ดูข่าวนะว่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นนิติศาสตร์หรือว่าสาขาใดแต่พอจะเอาใบอย่างเงี้ยไปสมัครงานเนี่ยเขาตูมเลยว่าถ้าเกิดจบมาจากที่นี่สาขานี้จะไม่รับ
คือมีมหาลัยบางมหาลัย
ครับ
นะครับเปิดสอนคณะนิติศาสตร์ เขาเรียกว่าสาขานิติศาสตร์พอเปิดเป็นสาขาแล้วเนี่ยพัฒนาจากสาขาจึงเป็นคณะนิติศาสตร์นะครับถ้าอาจารย์ไม่ครบหลักเกณฑ์ไม่ครบอุดมศึกษากรรมการอุดมศึกษาไม่อนุมัติให้เป็นคณะนะครับถ้าเป็นคณะนิติศาสตร์ต้องมีความพร้อม
ต้องมีศาสตราจารย์ต้องมี
ครับมีอะไรมันมีศาสตราจารย์กี่คนด็อกเตอร์กี่คนรองผู้ช่วยกี่คนมีกันหมดอยู่นะครับมีคุณภาพหลักสูตรต่างๆอยู่ เพราะฉะนั้นมีบางมหาลัยนะครับซึ่งโด่งดังมากครับเป็นมหาลัยเอกชน พอนักศึกษาจบปริญญาตรีนิติศาสตร์ นะครับ จบปริญญาโทด้วยพอไปสมัครเรียนต่อสมัครสอบอัยการพิพากษา เขาไม่รับครับนะครับเขาไม่รับ นั่นแสดงว่า หน่วยงาน ที่รับบรรจุหรือสอบแข่งขันนี่เขาไม่ยอมรับ
ครับ
คุณภาพแต่ว่ากพยอมรับนะครับ
อืม
กพคือคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเขายอมรับหมดครับก็มีการรับรองหลักสูตรถูกต้องกพรับรองถูกต้องคณะกรรมการอุดมศึกษาถูกต้องแต่ว่าหน่วยงานบางหน่วยงานไม่ยอมรับ
ครับ มัน
นะครับ
เป็นการตัดสิทธิ์หรือเปล่าครับอาจารย์ครับว่าเช่นว่ากพรับรองให้ ก็แสดงว่าคณะกรรมการการศึกษาหรือว่าตัวคพเองเนี่ยเป็นตัวที่กลั่นกรองคุณภาพการศึกษาอยู่แล้วพอเป็นตัวกลั่นกรองคุณภาพการศึกษาถ้าสมมติว่าเขาบอกเอานะอย.ผ่านให้แล้วบริษัทแต่ละบริษัทก็ต้องรับรองต้องรับอย.นี้หรือเปล่าหรือว่าจำเป็นจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรในการรับรองเพราะบางทีก็เสียโอกาสกับบัณฑิตด้วยนะและก็ทำให้สถาบันนั้นก็เสื่อมเสียด้วยเช่นผมจบมาจะทำยังไงเผลอๆผมจบมาตั้งแต่เมื่อสัก10 ปีที่แล้วแต่เขาเพิ่งไม่มารับเอาสัก2 รุ่นเนี่ยทำให้สถาบันนั้นก็เสื่อมเสียและก็ทำให้สิทธิ์ที่ได้จบออกไปเนี่ยมันก็เกิดเสื่อมเสียเหมือนกันเป็นไปได้ไหมว่าเราจะต้องมีองค์กรสักองค์กรหนึ่งคณะไหนก็ได้ไม่รู้ละถ้ากพรับรองคุณก็ต้องรับรอง อย่างนั้นหรือเปล่า
แต่เหตุที่ไปสอบอัยการแล้วเขาไม่รับเนี่ยเขามาจากสาเหตุที่อาจารย์นิสิตพูดนั่นแหละครับว่าอาจารย์ในคณะนั้นเนี่ยมันไม่พอ ครูที่ผู้สอนในคณะนั้นมันมีน้อยซึ่ง ไม่ตรงไม่ครบจำนวนที่เขาจะสอนแบบนี้เป็นต้น
เพ ราะฉะนั้นก็คือเมื่อขั้นตอนว่าเมื่อครูไม่พอคณาจารย์ไม่พออุปกรณ์อะไรไม่พอห้ามเปิด
แต่ว่าเด็กจบมาแล้ว ก็
นี่ถือว่าเป็นการพัฒนาการศึกษาเหมือนกันนะไม่ใช่นึกจะเปิดสาขาไหนก็เปิดนึกจะสอนอะไรก็สอน
คือคนที่ รับรองหลักสูตรนี่ ก็จะมีคณะกรรมการการอุดมศึกษา
ครับ
นะครับเป็นคนรับรองเป็นคนตรวจสอบความถูกต้อง แต่ละสาขาวิชาที่จะเปิด
ครับ
นะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับคนรับรองคุณวุฒิก็คือกพ
อืม
นะครับกพ
ครับ
พอมหาลัยผลิตเสร็จก็กพรับรองได้จบหลักสูตรก่อนที่จะเปิดต้องเอาหลักสูตรไปให้คณะกรรมการอุดมศึกษานะครับ
ครับ
ดูก่อนมีอาจารย์กี่คนระดับไหนบ้างครบถ้วนหมด
อืม
นะครับกพก็รับรองจบพอเปิดไปแล้วนี่ บางทีบางมหาลัยนี่ไม่มีอาจารย์ประจำนั่นเลย
อ๋อ
มีแต่อาจารย์พิเศษนะครับ
ครับ
มาสอน
คือจ้างมาจากข้างนอก
ข้างนอกนะครับก็เป็นไปได้นะครับก็ทำให้
พระธรรมมา ครับ
หน่วยงานที่เขาต้องการคนที่มีคุณภาพเนี่ย
อืม
ไปปฏิบัติงานอย่างอัยการอย่างนี้
ครับ
อย่างผู้พิพากษาอย่างนี้
ครับ
เขาก็ไม่รับ มันก็เป็นสิทธิของหน่วยงาน
อืม
ซึ่งเขาต้องการคนมีคุณภาพ
ครับ
เข้าไปสู่หน่วยงานเขานะครับ
ครับ
ตรงนี้มันก็ชี้เห็นว่า ระดับคุณภาพของอุดมศึกษาก็มีปัญหา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลของเอกชน รัฐบาลบางมหาลัยนะครับ ก็เป็นปัญหานะครับเขาก็ไม่รับนะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราเอ่ยไม่ได้นะครับ30-40 มหาลัยเยอะมากนะครับบางคณะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราคุยกันถึงเรื่องการปฏิรูปอย่างนี้แล้วเนี่ยของเอกชนก็ดีหรือว่าของรัฐหน่วยงานของรัฐมหาลัยของรัฐก็ดีเนี่ยถึงเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญครูผู้สอนแล้วก็คณะนั้นๆหากว่าครูไม่มีก็ไม่ต้องเปิดสิถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จะใช้กฎเกณฑ์กติกาบังคับไปเลย
ก็ คงอย่างที่ท่านผอ.นิสิตว่าแหละ
ครับ
ตอนยื่นโค
ขออนุญาต
รงสร้างตอน
ครับ
ยื่นแบบเนี่ยขอใบอนุญาตเนี่ยทุกอย่างครบถ้วนหมด
ครบถ้วนหมด
ก็เหมือนกับของเราเนี่ย
ฮะ
เราจะจัดรายการเราจะเปิดทีวีนี้เราต้องยื่น
หลักเกณฑ์
หลักเกณฑ์ว่าเป็นอย่างไรการเมืองต้องพูดเท่าไหร่โฆษณาเท่าไหร่แล้วก็มีหลักเกณฑ์ขั้นตอนกันนะครับว่าพูดอะไรได้บ้างไม่พูดอะไรบ้างซึ่งเราเองเราก็ต้องยื่น
ถูกต้อง
ครับ
แต่ทีนี้มันจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเป็นเส้นล่ะถ้าเป็นเส้นขึ้นมาเอาเนี่ยรู้จักกับกพพอยื่นเสร็จกพก็เซ็นได้เป็นไปได้ไหมแต่ในกรณีของทีวีดาวเทียมของเราเกิดขึ้นนะนี่ผมฟ้องท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ฟ้องคสช.ด้วยนะครับว่าจริงๆรายการพวกเรานี้พยายามอย่างมากระวังตัวกันอย่างมากที่จะไม่พูดถึงปะปลายใครเลยที่จะไม่ กันแนะกันแหนหรือจะไม่แตะต้องใครเลยแต่มีช่องรายการอยู่ช่องหนึ่ง ยังออกทีวีด่าพวกผมด่าเสื้อแดงอย่างนั้นเผาบ้านเผาเมืองอยู่เลยครับเพราะฉะนั้นประเทศจะต้องเดินไปได้เนี่ยปากเราต้องปรองดองเราก็ต้องปรองดองไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่งออกได้ไม่ถูกตัดส่วนพวกผมถูกนั่งด่าอยู่ทุกวันเนี่ยผมฝากให้ท่านดูผังนี้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย เราปรับเปลี่ยนทำยังไงก็ได้ให้มีหลักสูตรหรือว่าเข้มงวดมากขึ้น
คือจริงๆนี้นะท่านพิพัฒน์ชัยครับก็คือ พอมีการขออนุญาตตามหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการอุดมศึกษาก็มีคณะกรรมการไปตรวจหมดทั้งห้องทั้งอาจารย์อะไรบรรจุเรียบร้อย พอเปิดสอนเสร็จเขาก็จะมีคณะกรรมการ ติดตามผลอยู่
ครับ
นะครับติดตามเป็นประจำนะครับ ก็อาจจะเกิดความละหลวมก็ได้กรรมการติดตามประเมินผลถ้าไม่อยู่ในเกณฑ์เขายกเลิกเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อจุดอ่อนของการศึกษาไทยในระดับอุดมศึกษา
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งต้องยอมรับว่า มหาวิทยาลัยไทยถ้าไปเปรียบเทียบทั่วโลกเนี่ยก็มีปัญหานะครับไม่ใช่เพราะพื้นฐานนะครับทั้งพื้นฐานทั้งระดับกลางอาชีวะระดับสูงอุดมศึกษามีปัญหาหมด ทั้งภาพรวม
ครับ
นะครับ
ผมดูในกราฟของภูมิภาคเอเชียเราแล้วเนี่ยค่อนข้างจะไม่สบายใจเราอยู่อันดับท้ายๆอยู่พอสมควร
อยู่อันดับ8นะครับ
ในเรื่องพวกนี้อยู่อันดับ8ในเรื่องของพวกนี้ทีนี้การพัฒนาการศึกษาไทยเนี่ยเราก็ได้พูดกันมาอยู่ชั่วนาตาปีอย่างมากมาย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้แผ่นกระดานแผ่นเดียวในอดีตแล้วก็ใช้
ชอบ
ชอล์กหรือว่าใช้ดินสอผมคิดว่าท่านผอ.นิสิตคงเกิดทันนะรุ่นนั้นเนี่ย
สอหิน
ดินสอหินเขียน การเรียนการสอนผมว่าการเรียนการสอนของเขาเนี่ย
กระดานครับกระดานชนวนกระดานชนวน
ด้านจำนวน
ครูใหญ่ของผมจำได้มีครูใหญ่อยู่คนหนึ่งท่านหนึ่งชื่อคุณครูสงจบป.4 เองนะครับแต่สอนวิชาภาษาไทยสอนวิชาคัดสอนวิชาเลขนี่เป๊ะเลย
สนุก
สอนแบบคือเป๊ะเลยสอนลูกศิษย์ออกมาเนี่ยสอนได้ดีมาก ซึ่งมาเปรียบเทียบกับคนปัจจุบันณปัจจุบันคุณครูนี่ขอโทษนะครับว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะว่าอะไรทั้งสิ้นแต่พอมาเปรียบเทียบกับอดีตแล้วเนี่ยวันนี้คนบางคุณครูบางท่านจบปริญญาโทยังสู้ป.4 ในอดีตไม่ได้ ความเป็นจิตวิญญาณด้วยหรือเปล่า
ก็มีส่วนครับคือในสมัยก่อนเนี่ย คนเรียนเก่งเนี่ยเป็นครูนะครับ
ครับ
คนเรียนเก่งๆอยู่บ้านนอกเนี่ยไม่รู้จะเป็นอะไรคือเรียนเก่งได้ที่หนึ่งของตำบลของอำเภอนี่ไปเรียนครูหมดนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยพอได้ที่หนึ่งเข้าแพทย์
ครับ
วิ